Co-op News ข้อเท็จจริงที่ควรบอกต่อ สืบเนื่องจากกฎกระทรวงจะออกเกณฑ์กำกับให้สมาชิกสหกรณ์ต้องยื่นรายงานเครดิตบูโรประกอบการขอกู้เงิน ดังนั้นตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสหกรณ์ได้ประกาศให้สมาชิกที่กู้เงินตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ต้องแนบเครดิตบูโรประกอบการขอกู้ด้วยนะคะ เครดิตบูโรจำเป็นหรือสำคัญอย่างไรในการขอกู้เงินสหกรณ์ รู้ถึงสุขภาพทางการเงินของตัวสมาชิกเอง รู้ถึงภาระหนี้ ภาระค้ำประกันที่เกิดขึ้นในอนาคต รู้ถึงการใช้สหกรณ์เข้าช่วยแบ่งเบาหนี้ดอกเบี้ยสูง มั่นใจได้เงินไว คนกู้สบายตัว คนค้ำสบายใจ กู้ง่าย อนุมัติและรับเงินภายใน สาม วันทำการ หากติดบูโร สิทธิ์กู้ยังคงมี จะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวสมาชิกเองค่ะ กู้เงินได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่บูโร ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด กู้เลยสิคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์กรมทางหลวง โทร ศูนย์สอง สามห้าสี่ หกหกหกแปด ต่อ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า ถึง หนึ่งศูนย์ หรือติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอช เซฟวิ่ง ดอท คอม หรือ ไลน์ แอด แอท ดี โอ เอช เซฟวิ่ง และ Facebook ออมทรัพย์กรมทางหลวง สหกรณ์ออมทรัพย์กรมทางหลวง เป็นสหกรณ์ที่มั่นคง ดำรงหลักธรรมาภิบาล จัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ใส่ใจสมาชิกและสังคม